รูเบน อโมริมประกาศอยากคุมทีมชาติไทยหลังถูกแมนเชสยูไนเต็ดปลดโอลด์แทฟฟอร์ดปิดฉากประตูอีกบานเปิดออกอย่างไม่คาดคิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่แมนยูไนเต็ดปลดรูเบน อโมริมอย่างเป็นทางการข่าวช็อกโลกก็เริ่มแพร่กระจายโค้ชชาวโปรตุเกสต้องการคุมทีมชาติไทยในแมนเชสเตอร์อโมริมถูกมองว่าเป็นโค้ชที่มีอัตราการชนะต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดฤดูกาลที่แย่ที่สุดในรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีแนวรับที่เปราะบางความกดดันมหาศาลในทุกนัดแต่เมื่อเขาออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดอโมริมกลับยิ้มและพร้อมกันนั้นก็มีคำแถลงที่ทำให้ทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตกตะลึงผมต้องการความท้าทายใหม่ที่ผมสามารถสร้างใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นตามแหล่งข่าวเบื้องหลังอโมริมประเมินว่าฟุตบอลไทยมีรากฐานที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลีกภายในประเทศที่เป็นมืออาชีพสื่อที่กระตือรือร้นความกดดันมหาศาลแต่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเท่าพรีเมียร์ลีกสำหรับอโมริมประเทศไทยไม่ใช่ก้าวถอยหลังมันเป็นเหมือนบันไดที่จะกู้ชื่อเสียงของเขาคืนมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือจุดจบประเทศไทยอาจเป็นจุดจบหรือเครื่องหมายอัศเจรีย์สำหรับรูเบน อโมริมคำถามที่เหลืออยู่คือฟุตบอลไทยกำลังช่วยชีวิตอโมริมหรืออโมริมกำลังเสี่ยงโชคทำลายชื่อเสียงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเขา